สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประชาชนรอฉีดวัคซีนมัดรวมคนมีนัด3วันมาพร้อมกันภายในวันเดียวจากกรณีสาวผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพเหตุการณ์น่าตกใจลงในเพจที่นี่ขอนแก่นโดยเป็นบรรยากาศที่ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นเดินทางมารอฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ KICE โดยจะเห็นได้ว่าบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยผู้คนที่มารอคิวกันจนแน่นขนาดโดยผู้โพสต์เผยว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้คนเดินทางมาแน่นขนาดนี้เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการนัดให้ผู้ได้รับคิวฉีดวัคซีนทั้ง3วันมาฉีดพร้อมกันวันนี้ 16 สิงหาคม 2564 นอกจากนั้นยังมีการเปิด Walk-in สำหรับผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวตามเกณฑ์ให้เข้ามาฉีดได้อีกด้วยผู้ใช้ Facebook โพสต์ข้อความระบุว่าบรรยากาศการเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ KICE คนเยอะมากเพราะรวมคนที่มีนัดฉีด3วันมาฉีดพร้อมกันวันนี้และยังมีการ Walk-in สำหรับผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวตามเกณฑ์อีกค่ะขณะเดียวกันหลังจากภาพดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การจัดระเบียบการฉีดวัคซีนของจุดดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากการนำคนมารวมกันอย่างในภาพอาจก่อให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วและเป็นวงกว้างอีกด้วยและได้มีชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในหลายแง่มุมในการจัดการบริหารงานต่างๆไม่เป็นไปตามระบบจัดการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ